สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับ มาพบพ้อกับบ่าวบอยครับผมตอนแลงๆนะครับผมในเมนูพี่น้อง ซอยจุพี่น้องซอยจุโอ้ยเรียกดองเลยครับมาหลายนะครับผมจัดซอยจุให้เบิ่งแหน่ครับว่าซั่นจัดให้เรียบร้อยแล้วพี่น้องนะผักกับผักแกมมากับบักทั่วบัก เขือม่วงนะครับ ขาดบ่ได้ครับมะระกรอบนะครับผมพริกเน้นๆคือเก่านะครับผมตับหวานพี่น้องโอ้ยเนื้องามแห้งมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อยากอยากคักอยากสดแจ่วเพียขมๆพี่น้องเอาสอนมานำมาเลย นะครับผม รับส้มอยู่จังหวัดใดก็คอมเมนต์ทักทายนะครับผมขอบคุณพี่น้องสู่สุขคนนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับผม ก่อนสิไปเบิ่งคลิปก็อย่าลืมนะพี่น้องนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับในสองทาง YouTube สองทาง Facebook ด้วยนะครับผม มาพี่น้องมาทางไกลทางไกลครับมาแซ่บๆกับบ่าวบอยครับบ่าวไร้ห่างครับผม เอ้ยผ่าสดตับ แหม่ข้าวเหนียวอ่อนๆได้ไหมเนี่ย นี่พี่น้อง อืม อันนี้เขาเอิ้น นะครับผ้าขี้ริ้วพันตับหรือว่าจุอ่อนๆนะครับผม มีคันแท่หน้ามีเนื้อนะครับ สดเอาเลยพี่น้อง อืม อุ้ย คักแฮง อืม อืม สุดยอด มีแบบลูกเต๋าบ่พี่น้อง นะครับผม จัดตับหวานให้เบิ่งก่อน อืม ตับหวานพี่น้อง โอ้โหหยดจริงๆเลย อืม อืม อ่าแจ่วเพียขมอำลำเลย อืม คำแท้น่ะ ใส่กับผักขี้ริ้วเลย อ่า อืม <coughs> อืมลองเนื้อเบิ้ง พี่น้อง หูย คุย อืม ผักขี้ริ้วนี่กรึบกรึบดีนะพี่น้อง อืม แซ่บ เยี่ยมครับ อืม โอ้เนื้อติดเคียงเลย <laughs> สดแห้งพี่น้องติดเคียงเลยนะครับ อืม แจ่วเพี้ยแซ่บแห้ง <laughs> เบิ่งลองลูกเต๋าเบิ่ง สองลูกพี่น้องลูกเต๋า ทิ่มลงเลย จุ๋ม อืม อืม ห่อนเอา เปียกไปแล้ว ห่อนแห้งพี่น้อง อืม ความสดสดอีดีพี่น้อง อืม สุดยอด นะครับ อืมพี่น้อง เมืองตอนเนี่ย โอ้ อือหือ สะใจพี่น้องเลย อืม อืมลองลูกเต๋ามาเถอะ นี่ลูกเต๋า อืม เขาก็ฮ้อนบ่เขา แซ่บแฮง แต่ละ คันแทนาพี่น้องเอ้ย คันแทนา กึบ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 ดีแฮง อืม ซูชิอีสาน ไปเลย อืมอันซ่อน อืม แซ่บแจ่ว สุดยอด โอ้ยสุดยอดครับพี่น้องเอ้ยนั่นอีกเตียงเลยนะครับผม นะครับ ว่าวัดจะไปยังพี่น้องเนาะเอาไว้เฮ็ดเมนูหน้าครับเดี๋ยวเมนูหน้าสิเป็นเมนูอะไรนะครับผม บ่ก้อยกระลาบนะครับสองอย่างนะครับผม แซ่บนะครับผมแจ่วเบิดเลยบัดนี้ เดือดอยู่นิดนึงนะครับผมกับข้าวเหนียวร้อนๆ เกือบเบิดติ๊บพี่น้อง นะครับอ่ะฝากไว้ที่ก็พี่น้องนะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้บ่าวบอยซอยจุ๊นะครับผมผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องนะ นะครับผมขออภัยคนที่บ่กินดิบนำเด้อครับผม พบกันคลิปหน้าแล้วพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวบอยขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ